เรานั่งดี
อ่ะ นี่กะหลังจากไปเฮ็ดมานะครับเนาะ ฝาที่ไปเฮ็ดมาก็เห็นตอนที่บ้านได้เฮ็ดแล้ว กลับไปเฮ็ดมาก็สิมาแกะให้เบิ่งครับ อ่ะ
อุ้ยหนัก
เจมด หันหน้ามานี่สิ
เขาบอกว่าให้แกะข้างล่าง
เอาแกะตอนไหนก็แกะ
ไม่มีกรรไกร
เออ นั่นก็แทงมันก็เปิดมันก็ได้แล้ว
แกะเบาๆ เดี๋ยวโดนด่า
FC ด่าบ่ เร็วๆ รุ่นเด้นี่
แกะเบาๆ เอา อย่าเร่งได้ไหม
ขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้พูดภาษากลางนะครับ เพราะว่าพูดไม่ค่อยถ่อง <laughs> เว้าบ่ชัดนั่นเองนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วครับ กำลังมาแต่นาครับ
เขามีกระเป๋าให้ด้วยเหรอ
เมื่อยครับ ไปไถนามา บ่ทันได้มีเวลาเฮ็ดฮอดรถครับ
เนี่ย เปิดมาก็เจอของแถม
เอามานี่สิ เอามานี่สิ
อะไหล่แท้คูโบต้า
ของแถม
อุ้ย อันนี้เสื้อสวย
เสื้อเขาด้วยล่ะ
สวยกว่าตัวที่แล้วอีก
เอาลงมาพี้แหมเธอ
อ่ะ ทำไมรอบนี้ได้สติกเกอร์น้อยจัง
นี่ครับ ก็แถมเยอะแล้วนี่ ลง อันนี้สะท้อนแสงหมดเลย
สีสะท้อนแสง แสบตา
เงามาปั๊บปั๊บปั๊บ
เร่งให้ดัง
ปึ๊บ อีหยังมันอยู่ทางหลังก็มันเปิดดากมันเนาะเธอ ปึ๊บ
อุ้ย ของแถม ไม่ได้สนใจของก็สนใจของแถม
โอ้ ก็บอกหาเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับสำหรับของแถม
อันนี้อะไรเนี่ย
เสื้อตัวใหญ่ของแถมกัน
อันนี้เสื้อ
ขอบคุณมากๆ อันนี้วาล์ว อันนี้หัวฉีดเขาถอดมาแล้วอย่างดี อ่ะ เอามาแกะให้ดูสิ ให้ FC ดูซิว่าสวยขนาดไหน
สวยเหมือนเรานี่แหละ อ่ะ แกะยังไงล่ะทีนี้ อันไหนไอ้ตัวนั้นเราไปไหนแล้ว
เอากับแกะมาแกะบ่
ไม่ใช่ ไอ้ที่เราเจาะเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวไปเอากรรไกรกันอ่ะ
เอา กะ ใครสนใจนะครับ ติดต่อได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นอัพไซด์เจ้าโลก 115 ไปอัพเป็น 150 DI หรือว่าจะเป็น 120 DI ไปอัพเป็น 150 ก็สามารถติดต่อไปได้นะครับนะ ทางนี้ครับ โรงกลึงบวร ราคาเป็นกันเองนะครับ กะผมกะไปมาหลายโรงกลึงนะครับ กะอันนี้กะถือว่าพอใช้ได้นะครับเนาะ ราคาพอไปพอมาได้นะครับ มีทุกอย่างครับ สนใจแบบใดกะติดต่อโทรไปสอบถามกะได้นะครับเนาะ ใครที่มีรถอยู่แล้วไม่แรงก็ลองไปสอบถามได้นะครับ สอบถามผมก็บ่ค่อยรู้เรื่องหยังนะครับ ผมก็บ่มีส่วนได้ส่วนเสีย นี่ครับ
เขามีเบอร์ติดต่ออยู่
เบอร์ติดต่อก็ตามนี้แหละครับ โรงกลึงบวร ที่แรกเพิ่นว่าโรงกลึงบวชว่าซั่น โอ้ย
เธอน่ะ
นี่แหละ จบ ป.4 มาจังซี่ล่ะมุน
เธอเป็นคนอ่านดิ
เฮาอ่านบ่ออกเนาะ แก้วแววแวว เอาแกะกล่องของขวัญเลยไง รุ่นปานนี่ครับ อันนี้ก็
อ้าว
รวดเร็วทันใจนะครับ ถ้าใครเอาไปทำที่ร้านก็รอรับได้เลยนะครับ เจ๊บอกว่ารอรับได้เลย แล้วก็ผู้ใดสิอัพไซต์อัพหยังก็ติดต่อได้ครับ บ่ต้องส่งเครื่องไปก็ได้ครับ เดี๋ยวเจ๊จะมีส่งมาทำที่บ้านก็ได้นะครับนะ ผมก็สอบถามเจ๊ ราคาก็ถ้าอัพไซต์ก็เพิ่นก็ว่าบ่แพงครับ หลักหมื่นนี่แหละครับ เป็นราคามาตรฐาน เจ้าอื่นผมถามก็ราคาก็หลายบาทนะครับเนาะ มันจะติดเหลืองไหมเนี่ย เห็นนมเธอเนี่ย เร็ว
ไปแบบเก่าๆ มานี่เหมือนใหม่เลยเนาะ
ทำไมเห็นแต่ตูดมันล่ะ
ก็เปิดทาง
แป๊บแป๊บ
อุ้ย เหมือนได้ใหม่เลย เอามาลองก่อน
เอาลอง ลอง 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 ลองได้ไง เครื่องยังไม่ได้ติดเลย
เอามาลองเฉยๆ
เอามาเต็งครับ เอามาเต็ง นี่ครับ อันนี้ก็เอาไปเฮ็ดวาล์วโต วาล์ว 140 แล้วก็นี่ครับ เดี๋ยวให้เบิ่ง มันก็อาจสิบ่นี่ปานใดนะครับ เปิดแฟลชบ่ เปิดแฟลชมันสิแจ้งแฮงบ่ นี่ครับ เงาตาแตกครับ เงาตาแตก บ่ต้องเปิดแฟลชหรอก อันนี้ก็ นี่ครับ เงามากครับ ขอบคุณเจ๊มากๆ นะครับ ทำได้สวยมากครับ
สำหรับของแถม
นี่แล้วก็ นี่ครับ ผมเอาไปเปิดพอร์ตครับ วาล์วโตแล้วก็เปิดพอร์ตด้วย มันก็สิประมาณนี้ครับ อาจารย์ผมสั่งมาว่าให้เปิดพอร์ตนะมัน อาจารย์ผมอยู่กำแพงเพชรครับ <laughs> ลูกพี่สั่งมาครับ ว่าให้เปิดพอร์ตด้วยมันว่า อ่ะ จัดให้ตามคำขอของลูกพี่ครับ <laughs> เดี๋ยวจัดไปเลยครับ จึ๊บ นี่ครับ ราคาก็มีหลายเกรดนะครับเนาะ ผู้ใดอยากได้เป็นหลอดวาล์วสีทองนะก็ได้นะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นแบบน่าจะธรรมดาครับ เอาแกะวาล์วมาให้ FC ดูสิ
ไหนล่ะ
เนี่ย เกือกม้าเฮาหาย ว่ามันสิได้ไปหาเกือกม้าอีกบ่ หายข้างหนึ่งว่ะ
หายไปไสอีก
สงสัยสิหายไปบ้านหินลาด
มันมักคัก
มักคักมักแน่ อันนี้กะ
จุ เหมือนซอยจุ
นี่ครับ นี่ครับ
มีอีกไหม
นี่ครับ เป็นวาล์วเยื้อง เยื้อง เขาเอิ้นว่าหยังดอก โอ้ย ข้อยก็บอกบ่ถืก 3 องศาเลยครับเนี่ย เนี่ย 3 องศา จ้อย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 นะ จ้อยจ้อยจ้อย
ไหนล่ะ
เอามา
เอาเขาใส่อย่างนี้เหรอ
ถูกต้อง อันนั้นบ่ต้องแกะ อันนั้นของเฮา เป็นของ 104 ครับ นี่ครับ อันนี้
อ๋อ อันนี้เขาส่งมาคืนเหรอ
ผมลืมถามเจ๊นะว่าเฮาต้องมา เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ ไอ้อะไรนะ
เหม็นน้ำมันมากเลย
อิหยังเกาะ กระแทกวาล์วมันไหม บดวาล์ว บดวาล์วพี่น้อง ต้องมาบดวาล์วอีกบ่ครับ
อันนี้ไม่ต้องแกะใช่ไหม
ฮะ ไม่ต้องแกะ ไม่ต้องแกะ เดี๋ยวเอาหัวฉีดมาให้ใส่
เอาอันนี้หลุดเลย
ไหน แหวนทองเหลืองนะ
เอามาใส่ไว้ในถุงนี้
เอาไปแกะออกมาเฮ็ดหยัง
เอามาใส่ไว้ในถุง
ก็ประมาณนี้แหละครับ วาล์วโต ไปเอาวาล์วเดิมมาเทียบที่นั่น วาล์วเดิมอยู่ตรงนั้น ไปยกมาให้หน่อย นั่นนั่นนั่นอยู่หั่น ไปเร็วคนเก่งครับ คุณสีนี่ก็ ว่ามันจะใหญ่จากอันเก่าไปหลายปานใดนะครับเนาะ
อยู่ตรงไหน
นั่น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  อยู่ตรงโต๊ะจักรยานน่ะ
เอาอันนั้นออกสิ
เอามันก็บ่เกินกันหลายตัวนี้ FC
นี่เดียวมันใหญ่กว่า
ฮะ กี่มิลนะ ใหญ่กว่ากี่มิล
มิลเดียว
มันก็บ่ค่อยเกินกันหลายเด้ผมว่า แต่ว่าก็วาล์ว 104 นะครับเนาะ
แสบตาเลย
อันนี้คือเดิมนะครับ เดิมๆ จากโรงงาน แต่ก็ใหญ่กว่าอยู่ อ่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณ FC หลายๆ ครับ สำบายดีครับ บ๊ายบาย